สวัสดีครับผม BUDDY BMW นะครับวันนี้รถที่ผมจะมารีวิวนะครับก็คือเป็นรถที่ผมเคยรีวิวไว้แล้วนะครับในงานมอเตอร์โชว์นะครับแต่ตอนนั้นเป็นสี Manhattan Grey Metallic นะครับส่วนรถคันนี้นะครับเป็นสี Black Sapphire นะภายในเป็นสีแดงนะครับก็เป็นรถคันจริงเลยนะครับที่เราจะส่งมอบให้ลูกค้านะครับก็คือ X หก xDrive สี่สิบ i M Sport นะครับตัวที่ประกอบไทยนะครับที่ผมบอกว่าราคาลงมาถึงหนึ่งล้านแปดแสนบาทเลยทีเดียวนะครับราคาเพียงนะครับห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับเดี๋ยวลองไปดูออปชันเต็มๆกันครับว่ามีออปชันอะไรน่าสนใจบ้างนะครับส่วนอีกออปชันหนึ่งที่ลูกค้าถามมาเยอะก็คือมีเครื่องเสียง Harman Kardon ไหมนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมคลายข้อสงสัยลูกค้านะครับ เดี๋ยวลองไปชมภาพภายในกันนะว่ามีหรือไม่มี เดี๋ยวพาไปชมกันครับ เรามาดูในส่วนของออปชันรถคันนี้กันบ้างนะครับ ตัว X หก xDrive สี่สิบ i M Sport คันนี้นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ Power Twin Turbo นะครับ ให้กำลังแรงม้าถึง สามร้อยสี่สิบ แรงม้าเลยทีเดียวนะครับ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับ อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยนะครับ รถเบนซินแบบนี้ทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดเจ็ด วินะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดที่สามารถทำได้ครับ ก็ สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนอัตราการสิ้นเปลืองนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ตัวนี้เป็นรถขับสี่นะครับ เป็น xDrive ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูออปชันรอบๆกันครับ หรือว่าภายในว่ามีออปชันอะไรน่าสนใจบ้างครับ เดี๋ยวลองไปชมต่อครับ เรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็มาพร้อมกับไฟหน้า laser light นะครับ เขาบอกว่าสามารถส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อย เมตรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเปิดไฟมาตอนกลางคืนนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบ Iconic Glow นะครับ ก็จะมีไฟออกมาได้ด้วยนะครับผม แถบด้านล่างนะครับ ก็เป็นเซ็นเซอร์นะครับ ที่รองรับ Adaptive Cruise Control Stop and Go นะครับ แล้วก็จะมีกล้องหน้ามาด้วยนะครับสำหรับรถรุ่นนี้ ดูด้านข้างของตัว X หก กันบ้างครับ ตัวนี้มาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด ยี่สิบสอง นิ้วนะครับ ลาย M Double Spoke นะครับ พร้อมกับ Caliper Brake M Sport นะครับ ส่วนกล้องนะครับก็จะมีตรงที่กระจกมองข้างด้วยนะครับ อย่างที่บอกกล้องตัวนี้เป็น สามร้อยหกสิบ องศานะครับ ผม Surround View Camera นะครับ ส่วนประตูนะครับเป็นประตูดูดครับ ผมว่ารถไซส์ใหญ่ เอส ยู วี แบบนี้นะครับ แล้วก็ท้ายตัดเนี่ยมันทำให้ดูสปอร์ตแล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ไฟก็เป็นทรง L shape นะ ท่อคู่ขนาดใหญ่นะครับ เขาบอกว่าเสียงท่อเนี่ยเป็นเสียงท่อแบบ M Sport ด้วยนะครับ ก็จะมีความดังนิดนึงนะครับ แต่จริงๆก็เสียงก็จะเปลี่ยนไปตามโหมดการขับขี่นะครับ ช่องเก็บของด้านหลังนะครับ มีความจุถึง ห้าร้อยแปดสิบ ลิตรเลยทีเดียวนะครับผม ที่ลูกค้าถามมาเยอะที่สุดนะครับ ก็น่าจะเป็นเรื่องเครื่องเสียงนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นเครื่องเสียง Harman Kardon นะครับผม ส่วนในตัวของพวงมาลัยนะครับ ก็มี Adaptive Cruise Control Stop and Go ตัวนี้ก็ใส่มาด้วยนะครับ หลังพวงมาลัยมี Paddle Shift นะครับ เป็นพวงมาลัยทรง M Sport นะครับ แล้วก็สามารถปรับพวงมาลัยเป็นแบบไฟฟ้านะครับผม ส่วนไฟหน้าเป็น laser light อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็มี Active High Beam มาด้วยนะครับ มี Driving Assistant นะครับผม ตัวนี้ก็ใส่มานะครับ แถบด้านหน้าก็อย่างที่บอกเป็น Carbon Fiber Kevlar นะครับผม มี Gesture Control นะครับ ใช้มือในการปรับเปลี่ยน volume หรือว่าเปลี่ยนคลื่นได้นะครับผม ตรงที่วางแก้วนะครับ ก็สามารถทำเป็นความเย็นนะครับ แล้วก็อุ่นร้อนได้ด้วยนะครับ หัวเกียร์เป็นแบบคริสตัลนะครับ พร้อมกับโหมดการขับขี่นะครับ ถึง สาม โหมดนะครับ ช่วงล่างตัวนี้เป็นแบบ Adaptive นะครับ แล้วก็ช่วงล่างสามารถปรับขึ้นลงตรงนี้ด้วย เพราะว่าเป็นถุงลมนะครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ มี Parking Assistant Part ด้วยนะครับ ก็คือสามารถถอยจอดอัตโนมัติได้ เข้าซองคู่ขนานทำได้หมดเลย กล้อง สามร้อยหกสิบ ก็ทำได้นะครับ ก็สามารถกดดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ เรียกว่าให้มาค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับสำหรับรุ่น เอ็กซ์ หก คันนี้นะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ ตัว เอ็กซ์ หก เนี่ยก็จะให้ม่านด้านหลังมาด้วยนะครับผม มีแอร์หลังนะครับ แอร์ตัวนี้เป็นแบบสี่โซนนะครับ สามารถปรับด้านหลังได้นะครับ ส่วนหลังคานะครับ เป็น Panoramic Sky Lounge นะครับ อันนี้คือถ้าสตาร์ทรถขึ้นมาตอนกลางคืนก็จะเห็นชัดเลยนะครับ ก็จะมีเม็ดดาวอยู่ข้างบนนะครับ เขาบอกว่าเป็นพันดวงเลยนะครับผม ส่วนภายในนะครับ คันที่ผมรีวิวรถเป็นสีดำนะครับผม เป็น Sapphire Black นะครับ ด้านในก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผม สวยงามมากๆเลยนะครับ ก็จบการรีวิวไปแล้วนะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ หก xDrive สี่สิบ ไอ M Sport คันนี้นะครับ รถคันที่ผมมารีวิวนะครับ ก็คือเป็นสีดำ Black Sapphire นะครับ รถคันนี้ก็จะมีสีขาวด้วยนะครับ แล้วก็สี Manhattan Grey Metallic นะครับผม ก็อย่างที่บอกครับ ราคาลงมาถึง หนึ่งล้านแปดแสน บาทนะครับ ราคาเพียง ห้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ กับออปชันที่ไม่ได้ตัดออกเลยนะครับสำหรับใครลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบเครื่องเบนซินเนี่ยผมว่าน่าจะถูกใจเลยทีเดียวนะครับ ส่วนออปชันหนึ่งที่ทุกคนกังวลว่าจะตัดออกไหมนะครับ สรุปก็คือมีใส่มาแล้วนะครับ ก็คือเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon เหมือนเดิมครับ พูดง่ายๆออปชันทุกอย่างครบหมดเลยกับราคาที่ลงมาค่อนข้างเยอะเนี่ยผมว่าเป็นรถที่ค่อนข้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครอยากชมรถตัวจริงนะครับ หรือว่าอยากได้รูปเพิ่มเติมสำหรับรถ เอ็กซ์ หก คันนี้นะครับ ก็ติดต่อผม BUDDY BMW นะครับ ตามเบอร์โทร ไลน์ ไอ ดี ด้านล่างนะครับ ก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการรีวิวรถรุ่นต่อไปนะครับ ถ้าไงไว้เจอกันครับผม บ๊ายบายครับ